ก็เป็นถือว่า เวทีที่มีความสำคัญนะครับ เกี่ยวกับ ยาเสพติดนะครับและก็การลดละเลิก เหล้านะครับ ซึ่งทาง เทศบาลศรีถ้อยนะครับซึ่งตัวเป็นในนามของเป็นผู้บริหารนะครับ ก็ได้ให้นโยบายทางเจ้าที่นะครับซึ่งจะมีส่วนสำคัญอยู่สองกองเป็นอย่างน้อยนะก็คือกองสาธารณสุขแล้วก็ สำนักปลัดนะครับสำนักปลัดก็เกี่ยวกับพัฒนาชุมชนและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจึงจะเข้ามาดูแลในโครงการนี้นะครับแล้วก็ผอ.ของสาธารณสุข นะครับเป็น หลักในการกิจกรรมในแบบนี้นะครับคือ ทางเทศบาลศรีถ้อยนะครับจะมีดูแลอยู่ สภาเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็ รอบความร่วมมือจากพี่น้องอสมเป็นอย่างดีเนี่ยครับที่จะมาขับเคลื่อน โครงการดีๆแบบนี้นะครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็คือ ผม ดาบตำรวจเอกสงวนประสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลศรีถ้อยนะครับที่ขอให้กำลังใจทุกท่านนะครับที่มีความตั้งใจจริงที่จะ ลดละเลิกในช่วง เข้าพรรษานะครับ บางบางบางท่านก็ อาจจะเป็นกังวลอยู่นะครับแต่ก็มันก็ ไม่ได้เสียหายครับได้สักพักสักหนึ่งเดือนนะเดือนครึ่ง
เราว่าเป็นการพยายามที่มีประโยชน์ครับเพราะว่าถึงจะเลิกไม่ได้แต่ถ้าลดปริมาณลงมาได้ก็ดีกว่าการที่แบบเราติดแบบเต็มขั้นเต็มสูงนะครับแบบมันอาจจะแบบมันทำให้มีผลดีต่อสังคมการพัฒนาของประเทศแล้วก็เศรษฐกิจอะไรมันก็มีส่วนด้วยเหมือนกันครับก็เลยอยากขอให้เยาวชนแล้วก็ วัยรุ่น ยุคใหม่ในการแบบ มาช่วยในการผลักดัน การ ลดละเลิกบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็สารเสพติดต่างๆด้วยครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะเจ้าอยากเลิกเอ่อเอ่องดเหล้าเข้าพรรษานะเจ้าสามารถสมัคร ได้ทาง คิว อาร์ Code นะเจ้าตีฝากให้ทางกองสาธารณสุขไปท่านสมัครเข้ามานะเจ้าสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลไป